ครับวันนี้น้องซัมเมอร์ก็มาพักกันที่หัวหินนะครับ เรามาพักกันที่คอนโด lacasita นะครับ ก็มาดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ แล้วเราก็มาที่ล็อบบี้นะครับ เพื่อมารับกุญแจนะครับ คุณพ่อจองไว้2ห้องนะครับ ห้องหนึ่งก็คือต้องมารับกุญแจที่ ล็อบบี้ส่วนอีกห้องหนึ่งก็คือใช้ ผ่านระบบรหัสเลยนะครับ บรรยากาศภายในล็อบบี้ค่อนข้างสวยนะครับ เป็นสไตล์สเปนนะครับ เราเข้ามาเราก็จะพบกับล็อบบี้นะครับ ภายในค่อนข้างสวยนะครับ ล็อบบี้ก็จะอยู่มุมซ้ายมือนี้นะครับ เราก็จะมารับ กุญแจนะครับ มุมนี้นะครับ บริเวณ โดยรอบของคอนโดนะครับ ค่อนข้างที่จะร่มรื่นนะครับ จะมีสระว่ายน้ำที่เป็น private นะครับ ยาวประมาณสัก200 เมตรได้นะครับ เพื่อจะเชื่อมต่อกับสระ ใหญ่นะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ เราสามารถที่จะนั่งชิลๆที่ล็อบบี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ เรา จองห้องไว้2ห้องนะครับ ห้องที่เรารับที่ล็อบบี้ก็คือ ห้องอยู่ที่ ตึก C นะครับ ชั้น 4 ห้องนี้เราก็ได้ rate ประมาณ 1,200 เรามาถึงแล้วนะครับ ห้องของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ password นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาเราก็จะเจอ เคาน์เตอร์ครัวนะครับ แล้วก็ที่นั่งนะครับ โซนรับแขกนะครับ แล้วก็โซนที่นอนนะครับ มีตู้นะครับ บรรยากาศ สวยๆเลยครับ เรามาดูในห้องน้ำกันบ้างนะครับ ห้องน้ำ ก็จะมีแยกนะครับ โซนเปียกโซนแห้งนะครับ ชัดเจน โดยรวมห้องค่อนข้างสวยเลยครับ น่าอยู่ครับ แม่ ระเบียงด้านนอกนะครับ วิว นี่นะครับ เราก็จะเห็นวิวด้านนอกของอาคารนะครับ สระน้ำ นี่นะครับ มี สนามเด็กเล่นอยู่ข้างล่างด้วยนะครับ มีคนว่ายน้ำอยู่นะครับฝรั่งว่ายน้ำ นี่นะครับน้องซัมเมอร์ตรงนี้เหรอครับ ไหนไหนน้องนอนสินอน ไหนนอนให้ป้าดูสิอ๋อตรงนี้เตียงซัมเมอร์เหรอ อ๋อน้องซัมเมอร์นอนตรงนี้โอ้ ชอบเลยงั้นคืนนี้นอนตรงนี้นะครับ เอานะครับ เรามาถึงที่ห้องที่2แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับ ที่2นะครับ ที่เราจองนะครับ ก็จะมีเคาน์เตอร์นะครับ นี่ก็มีตู้เย็นอยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับ แต่ตรงนี้จะมีแค่โซนเดียวนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ อันนี้จะเป็น วิวสนามหญ้านะครับ ด้านที่เห็นนั่นก็คือโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ อันนี้จะเป็น วิวสนามนะครับ โดยรอบคอนโดนะครับ หลังจากเดินลงมาจากตึกนะครับ ก็จะเจอซุ้มทางเดินนะครับ นี่นะครับ บริเวณโดยรอบ มีที่นั่งพักผ่อนนะครับ อันนี้เราจะอยู่ที่ตึก C นะครับ ส่วนที่ผมพักก็คือตึก D อยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ฟิตเนสจะอยู่ด้านนู้นนะครับ มีสไลเดอร์ด้วยนะครับ วิวโดยรอบนะครับ มีสะพานข้ามนะครับ ระหว่างทางเดินจะมีบ่อน้ำพุนะครับ ค่อนข้างสวยเลยครับ ต้นไม้เขียวขจีเลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ตึก D นะครับ ตึกที่เราพักอยู่อีกห้องหนึ่งนะครับ ทางเดินก็จะมีต้นไม้เขียวตลอดทางเลยนะครับ ด้านข้างก็จะมีสนามเด็กเล่นนะครับ เอาไว้ให้เด็กๆเล่นได้นะครับ เอาไว้พักผ่อน เป็นสไลเดอร์นะครับ เดี๋ยวจะพาน้องซัมเมอร์มาเล่นนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้เราจะไปที่อาคารที่ตึก C นะครับ อันนี้อาคารตึก B Boy นะครับ จะมีฟิตเนสอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ฟิตเนสสามารถมองเห็นวิวสระน้ำได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาซื้อของกินกันก่อนนะครับ จะมีตู้เซเว่นออนไลน์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาหาของกินกัน เราจ่ายเงินผ่าน wallet นะครับ โอเค กรอกมาแล้วครับ เด็กซนนะครับ เนี่ยมากดประตูเล่นไม่เอานะ เดี๋ยวโดนล็อก ในห้องก็เป็นสไตล์เหมือนกับเราอยู่คอนโดนะครับ เนี่ย ของที่เราซื้อจากเซเว่นเขาก็จะไม่เวฟมา เราก็จะต้องมาเวฟเองนะครับ กี่นาทีเราก็ไม่รู้กะกะเอานะครับ ครับน้องซัมเมอร์ชุดพร้อมแล้ว พร้อมแล้วครับ ไปสระกันครับ พร้อมแล้วนะครับ น้องซัมเมอร์จะลองลงเล่นน้ำแล้วนะครับ เฮ้ยนั่งได้เลย หัวบาดนั่งเลยนั่งเลย สมมติดูป้านี่
มาดูป้าก่อน
ที่นี่เหมาะมากเลยครับเป็นสระเกลือนะครับ
ป้าถ่าย
สำหรับพาน้องๆมาเล่นนะครับ สระค่อนข้างกว้างเลยครับ
มาอยู่นี่ลูกมานี่ป๊าป๊าลงมาแล้ว ว้าว
เล่นมา
มันว่ายน้ำอยู่ ป๊าหายไปเลย มันว่ายน้ำมันว่ายน้ำ ป๊าป๊ามันว่ายน้ำ ป๊าป๊า โอ้ ป๊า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  ป๊าป๊าโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่จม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 พี่ครับพี่ครับพี่เอาพี่ครับ เดี๋ยวป้าจับให้ นี่ไงนอนนอนนอนลง นอนแล้วตีขา ชอบไหมครับ แนะนำเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่สระเด็กก็จะลึกแค่50 เซนนะครับ ตัวสระผู้ใหญ่นี่ก็ประมาณ
ขึ้นก่อนขึ้นก่อนเดี๋ยวแม่ทำให้
เท่ากับ อกของคุณพ่อเองนะครับก็น่าจะประมาณสัก1.20 เมตรได้นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับ เร็วๆเรามาดูแม่สไลด์กันนี่แม่ขึ้นไปแล้วครับ ไปเร็ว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  ไปแล้วนู่นน้องดูนะ นู่นนู่นนู่นยืนแล้วยืนแล้วเอาละ เอาเร็วเร็วเร็ว เร็วสู้สู้บอกแม่สู้สู้อะ
แม่
แม่สู้สู้เออแม่สู้สู้อะ เอาละมาแล้วแม่มาแล้วแม่มาแล้วแม่ตกน้ำตุ๊บ แม่ตกน้ำแล้ว แม่ตกน้ำอ่ะน้อง สนุกมากนะครับจริงๆตรงนี้ รอบสองแล้วครับ อู้ไหลมาแล้วมาดูมาดูมาแล้ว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 ตุ๊บตุ้ม
อุ้ยอุ้ยมันมีแบบสาม ว่าเด็กใส่ตาดีดี ว่าเด็กแข่งป๊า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 จะดู
อุ้ยป๊าป๊าลงสไลเดอร์
ป๊าป๊าดู ป๊าป๊าจะป๊าป๊าป๊าดู ป๊าไม่เยอะ
<laughs>
ป๊าป๊า
ครับ โอ้ พยูนเกยตื้นครับโอ้โห น้ำกระจายเลยครับ ว่ายสูตรไหนครับเนี่ย <laughs> หมดแรง หมดแรง
แล้วซัมเมอร์ขึ้นสไลเดอร์ครับ ครั้งแรกเลยกลัวหรือเปล่านะ bye bye นาย bye bye จะกลัวหรือเปล่านะ มาแล้ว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  โอ้ อันนี้คือ อันนี้ชอบหรือไม่ชอบอ่ะ
ตีขาตีขา ตีขาตีขา ตีมือตีมือตีมือปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่จมไม่จมป๋าจับ ตีขาตีขา
น้ำมันกระเด็นเข้าตา
ตีขาครับ ตีขาตีขา
มันไม่เห็นไหมแม่จับอยู่ตีขาเก่งจังเลยโอ้โห
พ่อแม่คนไหนอยากจะพาลูกมาหาที่เล่นน้ำนะครับราคาไม่ได้แพงนะครับ
ตีขาเก่งจัง แม่จมอยู่แม่จับอยู่ไม่จมเลยครับ
ตกคืนละพันนิดๆนะครับ แล้วก็
บ๊ายบาย
คอนโดค่อนข้างสะดวกเลยนะครับ มีที่เล่นน้ำถ้าเทียบกับโรงแรมเนี่ย
แม่จับอยู่ไม่จมหรอก
ก็พอๆกับ โรงแรม5ดาวเลยครับแต่ค่าใช้จ่ายถูกกว่ามากเลยนะครับ มีสไลเดอร์ แล้วก็มีน้ำพุนะครับแล้วก็มีอุโมงค์น้ำนะครับแต่พอดีเรามาเย็นแล้วเขาปิดแล้วนะครับ เนี่ยนะครับแล้วสระก็ไม่ลึกด้วยนะครับก็ประมาณ1.20 เมตรนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่ชอบว่ายน้ำยาวๆเนี่ย สามารถว่ายได้ยาวเลยนะครับประมาณสักเกือบ200 เมตรนะครับจากจุดนี้นะครับ ไปทางด้านนู้นนะครับเมื่อกี้คุณพ่อก็ว่ายไปมาแล้วนะครับไปกลับ นะครับ ก็ตรงนี้ คุณพ่อก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามช่องน้องซัมเมอร์ด้วยนะครับน้องซัมเมอร์สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบอกสวัสดีครับได้ไหมไม่ได้หรอกมือ
ไม่ได้เหรอครับอ๋อมือว่าจมอยู่นะครับสวัสดีครับ